ข้าวเม่าลางเอาไปกวนกระยาสารท
อ๋อ
<laughs> กำลังเริ่ม
นึกออกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นมา
พูดไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
ตอนนี้แบบไล่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบ
อ่า
ใช้น้ำตาลมะพร้าวกะทิแส
ครับ
หรือไม่ก็ใช้น้ำตาลอ้อยก็ได้
ค่ะ
อืม
กวนให้มันเหนียวแล้วเอาข้าวเม่าที่ลงไปคลุก
ใส่
โรยด้วยงาคั่วถั่วคั่วแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมใส่พริกไทยกระเทียม
ครับผม
กลิ่นเริ่มมา
ไทยให้หอมใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาเคี่ยวจนเหนียวเอาที่ลงไปคลุกโรยด้วยกุ้งทอดกุ้งแห้งทอดเต้าหู้ทอดถั่วทอด
มีให้กินไหมครับ
นี่คือคำถามที่รอมานานใช่เลย
คุณพี่พูดแล้วรู้สึก น้ำลายจะไหลขึ้นมาเลย
มันจะออกหวานเค็มเผ็ดมันเป็น snack ไทย
อืม
snack ไทยมันเป็นของว่างถ้าเรากินลอดช่องน้ำกะทิเวลาเราจะกินปุ๊บเราใส่น้ำแข็งปุ๊บเอาข้าวนี่โรยข้างหน้า
อ่า
แล้วกินปุ๊บอ๋อมันจะแบบกรอบมาก
กรุบกรุบเหมือนข้าวพอง
เหมือนกับมีคอนเฟลกโรยข้างหน้
เลย
เออใช
า
่
แล้ว ถ้าไม่บอกนี่ก็จะไม่ถามเลยนะเนี่ยลอดช่องโรยเข้ามามีให้กินไหมครับ
ต้องสั่งล่วงหน้า
อ๋อ
แน่
เสียดายเลย